สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย มาตกมาเห็นโดดแล้วเนาะ
แม่
ไม่ไปทางเหนือบ่ช่วงนี้
พากันขายเครื่องออนไลน์
พากันขายเครื่องออนไลน์
แม่น
อยู่ทางบ้านทางเหินนี้
แม่นขายแถวบ้าน
ขายแถวบ้าน
อืม
โดย แต่ตอนนี้น่ะกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้ว
ได้บ่เลยกินนะ
กินกับแกงหน่อไม้แล้วก็ทอดไข่ดาว
อันพี่ได้เป็นผู้เอ็ดแกงหน่อไม้
แม่น
เออ แม่เอ็ด
แม่น
แล้วก็กิน
แม่น
หน่อไม้นี่หาเอาบ่หรือว่าซื้อเพิ่น
ซื้อเอาอยู่ตลาด
ซื้ออยู่ในตลาด
แม่น
แต่ตอนนี้มาลิ้นน้ำหมู่บ่
แม่นมาหานางฝน
พี่เราไปรับเอา
แม่มาส่งสิพากันไปอันส่งเครื่อง
อืม เดี๋ยวพากันไปส่งเครื่อง
แม่น
แต่แม่ทางแม่เจ้านี่ก็ลงตลาด
แล้วลงตลาดก็เลยมานำลาวแล้วก็แหวลง
เออแล้ว
มานางฝน
ก็ย่างเข้ามา
แม่น
อืม แต่ทางตลาดนี่ไม่ได้ลงไปขายเครื่องนำเพิ่นบ่
แล้วบ่ได้ไปแล้วช่วงนี้เพราะว่าขายเครื่องออนไลน์
เออช่วงนี้นะอยู่ขายเครื่องออนไลน์
แม่น
แต่ว่าเครื่องอยู่ในตลาดนั้นปล่อยให้แม่ขาย
แม่น
บัดนี้ทางแม่เจ้านี่ขายเครื่องอยู่ในตลาดนี่ขายกับพี่เด้อบัดนี้
ขายพวกอัน พวกซีด
ขายผูกซีนหมูนี่
แม่นขายกับน้องลาว
เพิ่น ขายกับน้องเพิ่นอีกน้องของแม่
แม่น อืม
แต่น้องของเจ้านี่ไม่ได้ไปขายซอยเพิ่นบ่
บ่เขาอยู่เฮือนให้มันบ่มีคนอยู่เฮือน
เออ อืมอยู่เหิน
อืม
ก็เจ้าก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
แม่นเขาอยู่ม.5
อืมอยู่ม.5
แม่น
น้องผู้ที่สองก็เข้าโรงเรียน
เขาเบิดเขาเป็นพาแผด
เออเขาเป็นพระแพทย์กัน
แม่น
คันเข้าก็เข้านำกัน
แม่น
แต่อยู่ห้องม.5นี่ก็อยู่นำกันบ่
แม่น
อืม
ห้องเดียวกัน
เขาเป็นพระแพทย์เนาะ
เรียนพร้อมกัน
เรียนพร้อมกัน แต่ส่วนเจ้าแหละ ไม่ได้เข้า
แม่น
อืม
ออกแล้ว
อ๋อแล้ว ก็คือแบบว่า คันว่าไม่ได้ขายเครื่องออนไลน์นี่นะก็ไปขายอันชิ้นหมูอยู่ในตลาดบ่
บางเทื่อก็ไปบางเทื่อก็อยู่เรือนให้เพิ่น
อืม คือแบบว่าเจ้าไปส่งเครื่องนี่นะเจ้าไปหาบเอามาแต่สิเหรอ
แบบสั่งเอามาแต่ไกลสั่งมาทางเวียงเอามาหลายๆอัน
อืม สั่งเทื่อหนึงนี่เบิดจักอันพัน
ก็ หลายแสน
อืมเอา
เราก็เอามาเทื่อละน้อยเอาเทื่อละ10
เทื่อละ10
แม่น
เทื่อละ10ก็ประมาณ500,000เนาะ
แม่น
แต่ก็ขายเบิดพู้นบ่จั่งไปเอาใหม่
แม่นขายเบิดสมมุติว่ามีคนสั่งเราก็เอามา
อืม
เอามาตามคนสั่งแล้วก็บางเทื่อก็เอามาเกิน
แต่ก็ยังเคยไปหาบเอาอยู่บ่เครื่องอยู่ทางฝั่งไทยนะ
ไปอยู่บางเทื่อแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปแล้ว
อืม
บ่ได้ไป
เป็นนั่นแล้วคือว่าไม่ไป
บ่ได้ไปมุกก็เลยบ่ได้ไป
อืมมีแต่ว่าสั่งเอา
แม่นถ้าว่าได้ไปก็เอามา ก็ไปหิ้วเอามาให้เขา
อืม หาบหิ้วพร้อมบ่
แม่น
อืม ก็คือขายดี ขนมเนาะ
ก็โพสต์ลงก็พอได้ขาย
ก็คือแบบว่าทางเจ้านี่นะขายแต่ขนมอย่างเดียวนี่หรือว่าขายทางแบบเสื้อผงเสื้อผ้านำ
เสื้อผ้าก็บางเทื่อก็เอามา แต่แบบส่วนหลายสิเป็นพวกของกิน
อืมเนาะ
แม่น แล้วก็พวกขนอกขนม
เพราะว่าเสื้อผ้านี่นั่นเอาไว้ก็ยันขายมีอ้อเนาะ
แม่น ถ้ามาหลายก็ย้านขายบ่ได้
อืม
ส่วนหลายขายได้แต่แนวกินเขาซื้อช่วย
แม่น เอาแต่ว่าเอาแนวกินเนาะ ทางเจ้านี่ก็ อย่าเปิดอยู่บ่อันแบบว่าร้านแบบอัน แบบจุ่มจงจุ่มจีนนี่หั้นนะในใจก็มักอยู่บ่
ก็มักอยู่ แต่มันมีคนเปิดหลายแล้ว คันขายก็ย้านขายบ่ดี
อืม
เราก็ต้องขายที่แบบบ่คือหมู่
เอาขายแบบมีคือหมู่เนาะ
แม่น เขาก็จั่งมัก
จังมัก แบบว่าคือข้อยเยอลองถามเจ้าเนาะคือแบบซาลาเปาหรือว่าขนมขงขนมขงนี่น่ะทางเจ้าก็มักอยู่บ่แบบว่าทอดนี่ไปส่งเพิ่น
ก็ มัก
มักอยู่
แม่น
อืมน่าจะขายดีได้
แม่น แนวกินขายดีอยู่ เพราะว่าเขามักกินเดะ
อืม
เฮ็ดมื้อต่อมื้อแล้วเขาก็ซื้อ
เขากินต่างเข้าเนาะ อืม
เขาซื้อนำ
พวกโรงจักรโรงงานเพิ่นที่ว่าแบบกินข้าวนำมีทันนะนะอย่าหลุดไปปะเนาะ แบบเขาเจ้าสั่งแล้วเจ้าก็ได้ไปส่งแม่นบ่
แม่น
ไกลก็ส่งบ่
ก็ส่งบางเทื่อ แต่ส่วนหลายมีแต่คนแถวเซโนนี่แหละ
อืม
แถวอยู่ไกลเขาซื้อช่วย
อืมแถวเขตบ้านเอื้อยก็มีแต่พี่ละสั่งบ่
มีแต่แถวบ้านพีนอิหยังหั้นแหละ แถวศรีบุญเรือง
อืมเขาสั่งนำบ่
เที่ยวแม่น
อืม ก็พอได้เนาะ กำไรเทื่อหนึ่งนี่ ได้บ่
ก็ได้
อืม
ก็ได้ด้ามแสนหนึ่ง 200,000 ก็พอได้กิน
อืม พอได้กินเนาะพอได้แต่มุน
แม่น พอได้ซื้อ
พอได้มุนเอาจำนวนตัวนั้นแล้วก็ไปหับเอา
แล้วก็ไปเอาตัวอื่น
อืมนอกจากขนมแล้วนอกจากเสื้อผ้าแล้วนี่ก็แนวกินนี่ของกินสุกนี่ก็เฮ็ดบ่
อื้อ เฮ็ดบ่เป็น
อืม แม่ขายเครื่องในตลาดทางเจ้าไม่ได้หับเอาซี้นหมูนำเพิ่นแบบว่ามาปิ้ง ขายบ่
บ่ มีแต่ขายแบบพวกขนมอิหยังหั้นแหละ แบบที่เขาเจ้ามักกินแบบนี้แหละ
อืม
พวกขนมอิหยังนี้
ขนมทางฝั่งไทยเนาะ
แม่น
เป็นอะไรมื้อนี้นะออกมาเปิดอกเปิดใจอีกรอบ
รอบหลายรอบแล้ว
อืม คนที่คุยเมื่อก่อนเด้
เพิ่นอยากคุยแล้ว
เพิ่นอยากคุยแล้ว
แม่น
แต่ออกมาเปิดใจครั้งนี้นั้นมัก หนุ่มประมาณจักปี
จักปีก็ได้ แต่ แบบผู้ใหญ่กว่าเราคือ
อืม อืม
แล้วก็คนที่รักเราได้
เอาคนที่ว่าอายุใหญ่กว่าเจ้าแล้วก็ขอคนที่ว่า
แม่น
รับเจ้าได้
แม่น
เนาะในสิ่งที่เราเป็นเนาะ
แม่น
โดย แต่ทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทย ทางเรือก็ได้
ลมได้เบิด
อายุของเพิ่นนี่เด้ซะ แบบว่า
อายุแล้วแต่เพิ่นที่เพิ่นอยากคุยนำ เราก็คุยได้
อายุนี่ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะแต่ว่าไม่ได้จำกัดอายุ
แม่น แม่น
จะ30หรือ40 50ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าหากมักก็เปิดโอกาสให้กันคุยหรือลมเนาะ
แม่น
โดย
ลมได้
คันสมมุติว่าเพิ่นเห็นเจ้าในคลิปนี้ ออกมาเปิดใจอีกเนาะ
แม่น
ในหลายๆรอบก็คือน้องเว้าหั้นแหละ เพิ่นเห็นเจ้าขายเครื่องออนไลน์ แล้วเพิ่นจะเอาเจ้าไปทางฝั่งไทยพู้นน่ะพร้อมไปบ่
พร้อมไป แต่ว่ายังบ่มีบัตร
อืม
กำลังสิเฮ็ดบัตรอยู่
ทางเจ้ากำลังเอ็ดบัตรอยู่
แม่นกำลังหาคน
โดย เอ็ดบัตรนี่นะคือแบบว่าอย่าไปเอ็ดงานอยู่ฝั่งไทยบ่
แม่น สิไปเฮ็ดอยู่พู้น
ได้งานแล้วบ่
ยัง ยังสิให้หมู่หาให้บางเทื่อ
แต่ว่าเอ็ดบัตรนี่นั่นน่ะเจ้าเอ็ดเองบ่หรือว่าทางแม่เอ็ดเด้อ
แม่เฮ็ดให้ เลาว่าคันอยากไปเฮ็ดเวียกก็สิเฮ็ดให้
ลองเบิ่งเนาะ
แม่น อยากไป
ทางเจ้าก็จะไป
แม่น
เจ้ามักงานนี่นะมักงานแบบเลย
มักงานแบบเด็กเสิร์ฟหรือว่าขายเครื่องหยังก็ได้
แบบขายกับข้าวนี่ก็มักแม่นบ่
แม่น แบบเสิร์ฟอาหารหยังก็ได้เบิด
แบบมักเสิร์ฟเนาะ
แม่น
แต่มีบ่หมู่อยู่ฝั่งไทยพุ้น
มีหมู่หลายบ่อนอยู่ พี่น้องก็มี แต่ว่าอยากอยู่แถวกรุงเทพ
อยู่แถวกรุงเทพ
แม่น เพราะว่ามันจั่ง
ขายดีบ่
แม่น มันจั่งสะดวกสบาย
แต่อยู่แถวกรุงเทพก็มีบ่หมู่นะ
มีหมู่ไปอยู่พู้น
ก็ดีแล้วเด้ มีพี่น้องพร้อมเราจังว่า
แม่น
เราไปแรกๆนี่เราก็ต้องไปอยู่นำพี่น้อง
บ่ซั้นก็ไปอยู่นำหมู่ก่อนก็
แม่นห้องเช่าเข้าซื้อบ่
ว่าสิหาอยู่นำ กินอยู่ บางเทื่อบางเทื่อก็เช่าห้องเอง
หา แต่ว่าตอนเราไปตะบิดนี่เราไปแรกๆนี่ก็
ไปอยู่นำหมู่ก่อน
ไปอยู่นำหมู่เนาะหรือว่าหาบ่อนหางานที่ว่ากินอยู่นำเพิ่นก่อนเนาะ
แม่น
บัดนี้เราอยู่โตแล้วถ้าว่าเราจะย้ายงานก็เราก็ต้องได้หาบ่อนที่แบบว่าเหมาะสมกับเงินเดือนที่ว่าเราเช่าห้องอยู่เนาะ
แม่น
ก็มีแต่ลองเบิ่งคันถ้าว่าเพิ่นหางานให้นี่มีหนุ่มๆหางานให้ทางน้องก็พร้อมไปแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าอันนี้นั่นน่ะไม่หาติแบบว่าอย่าหลมหรือว่าอย่าคุยเนาะ
อืม
ถ้าว่ามีงานก็ติดต่อมาหาทางเจ้า เอาแบบนี้เนาะ
อืม
คืองานนี่นะรับได้หมด แบบว่าคือแบบร้านค้าเนาะ
แม่น
หรือว่าขายอยู่ตามเหิน
ขายเครื่อง แล้วก็เสิร์ฟ
เสิร์ฟมักในที่สุดนี่มักตัวเลือกที่สุดกว่าหมู่
มักขายเครื่อง
มักขายเครื่องอยู่ฝั่งไทยก็คือกันแม่นบ่
แม่น
ແນວອື່ນກໍມີເຍອະ.
ໄປຂາຍແຕ່ເຄື່ອງ ເພາະວ່າ
ເຄີຍ
ມັກຊີວິດແມ່ຄ້າ.
ເພາະວ່າເຄີຍເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຄີຍຂາຍ ເພາະວ່າທັງແມ່ນ້ອງກໍເປັນແມ່ຄ້າຄືກັນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ກໍເພິ່ນກໍໄປຮັບໝູ ເພິ່ນເອົາໝູນີ້ເອົາໃນຕະຫຼາດເຮົານີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າໄປເອົາມາຈາກສະຫວັນ?
ນ້ອງລາວແຫຼະ ມີແຕ່ໄປພັນໃຫ້.
ນ້ອງລາວໄປຮັບ.
ແມ່ນ ນ້ອງລາວເປັນຜູ້ໄປເອົາ ແລ້ວກໍລາວກໍໄປພັນໃຫ້ ໄປຂາຍຊ່ອຍ.
ນ້ອງລາວຫັ້ນໃດ?
ແມ່ນ.
ຜູ້ຍິງນີ້ບໍ່?
ແມ່ເຮົາ. ຜູ້ຍິງນຳກັນ.
ແລ້ວເປັນຄົນໂຄນີ້ຕ່າງຫາກບໍ່?
ແມ່ນ.
ຈ້າງເຂົາເຈົ້າ.
ຈ້າງເຂົາ. ໂຄ.
ກໍຄືແບບວ່າໄປພັນນຳກັນເນາະ ໄປຂາຍ ແລ້ວກໍກຳໄລກໍປັນກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຄືປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄືແບບວ່າຂາຍນຳກັນກັບນ້ອງ.
ຂາຍຄືກັນ.
ເພິ່ນຂາຍໝູມານີ້ນະຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ຫຼາຍປີແລ້ວ.
ຫຼາຍປີແລ້ວ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຍັງຂາຍຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ນ້ອງຢາກໄປທຳງານຢູ່ທາງຝັ່ງໄທນີ້ ເພິ່ນກໍໃຫ້ໄປເນາະບັດນີ້ເນາະ.
ເພາະວ່າຮອດ 18 ແລ້ວເດ້.
ຮອດເຕັມ 18 ແລ້ວ.
ແມ່ນ. ປີນີ້ຄົບ 18 ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດເດືອນເກີດ. ແລ້ວກໍໄປໄດ້ ມີແຕ່ຖ້າເຮັດບັດ.
ແຕ່ວ່າຮອດອາຍຸແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນເຕັມ 18 ເຕັມແມ່ນບໍ່?
ເຕັມ ເຕັມແລ້ວຈັກໜ້ອຍກະ
ເຕັມແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຄືເພິ່ນກໍເຮັດບັດ ແລ້ວກໍເຈົ້າກໍໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ກໍ ເພິ່ນກໍກ້າປ່ອຍເຈົ້າ. ກ້າປ່ອຍເນາະ. ຄັນຖ້າວ່າເພິ່ນມາຮັບເອົາຢູ່ນີ້ກໍດີເນາະ. ຄັນສົມມຸດວ່າມີງານທາງມຸກດາຫານ ຫຼືວ່າແຖວໂຄລາດ ແຖວຮ້ອຍເອັດນີ້ນະ ກະໄປບໍ່?
ແຖວໃກ້ກະໄປ ຄັນມີ.
ເຮັດຖ້າກ່ອນເນາະ ກໍສາມາດໄດ້
ເຮັດຖ້າກ່ອນ ສ່ຳຊາເຮົາຢູ່ໄດ້
ສ່ຳຊາຢູ່ໄດ້ ແລ້ວກໍສ່ຳຊາທີ່ແບບວ່າເຮົາມີງານໃໝ່.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຈຸດໜັກໆກໍຄືເງິນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເພາະເຮົາຕ້ອງຫາເງິນຢູ່ແລ້ວ ຫາເງິນກໍຄືແບບວ່າຢູ່ໃກ້ກໍຫາຫັ້ນນະ ແຕ່ຖ້າວ່າຄ່າແຮງໜ້ອຍ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຍັບຍ້າຍອອກໄປສູ່ຕົວເມືອງໃຫຍ່ເພິ່ນ. ເຮົາກໍເຂົ້າໃໝ່ຈະໄດ້ເງິນຊ່ຳເພິ່ນ ຄົນທີ່ເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ໄດ໋ນ້ອງຫຼ້າເອີຍ. ມີແຕ່ວ່າເຮົາສູ້ຊົນ ອາໄສແບບວ່າເຮົາຂາຍແລ້ວກໍໄດ້ຕິບນຳ ກໍຄືແບບວ່າຂາຍກຸ້ງສົດ ຂາຍທະເລສົດນີ້ກະ ແບບຂາຍປາໝຶກສົດນີ້ກະ ທາງເຈົ້າກໍມັກຢູ່ບໍ່?
ມັກຢູ່.
ຖ້າວ່າພີ່ເລີສົນໃຈພະນັກງານເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍທັກແຊັດເຂົ້າມາຫາທາງສາວນົກ ເພາະວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນກໍໂສດ ພ້ອມຈີບ ແລ້ວກໍພ້ອມໄປທຳງານຢູ່ທີ່ຝັ່ງໄທ. ຕອນນີ້ກໍອອກມາເປີດໃຈອີກຮອບເນາະ.
ແມ່ນ.
ກະຊ່ອງທາງຕິດຕໍ່ຂອງເຈົ້ານີ້ກະຫຼິ້ນຫຼາຍຄືເກົ່າບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ແມ່ນ ຫຼິ້ນຫຼາຍ.
ໂອ້ อันแจกหน้าไมค์หรือหลังไมค์ที่ว่าแบบเจ้าเยินแจกอันช่องทางติดต่อเจ้าหั้นนะ
แจกหน้าไมค์ก็ได้
แจกหน้าไมค์ก็ได้หรือว่าหลังไมค์ก็ได้เนาะ
แม่น โดย
ที่ว่าเจ้าสะดวก มีแต่ว่าอัน ทาง Facebook นี่ก็แจกได้แม่นบ่
ได้ เฟซบุ๊กก็บ่มีหยังเต็มแต่เครื่อง โพสต์มีแต่เครื่องเต็ม
อย่าเบิ่งรูปเจ้าก็คือมีแต่ว่าส่งให้กันเบิ่งเอาเนาะ
แม่น
เพราะว่าในเฟซเจ้าก็มีแต่เครื่อง ชีวิตแม่ค้า สู้สนเนาะ
เออ
คันเรามีโพสต์ก็มีได้เนาะ
แม่น
เราก็เลยไปส่งไปนี่ไปส่งกับหมู่แม่นบ่
แม่น ໃຫ້ໝູ່ພາໄປ ເພາະວ່າບໍ່ມີລົດ ເຮົາກໍໃສ່ນ້ຳມັນຊ່ອຍໝູ່.
แล้วก็หมู่ก็พาไป
ແມ່ນ.
แบบอยู่ทางเหินได้สะรถน่ะ
ລົດຢູ່ເຮືອນມີແຕ່ສອງຄັນ ຄັນໜຶ່ງນ້ອງກໍເອົາໄປ.
คันหนึ่ง
ແມ່ກໍເອົາໄປ.
ลงตลาด
ແມ່ນ.
ก็เลยแบบว่ามาหาหมู่พาไปส่ง
ແມ່ນ ແຕ່ບາງເທື່ອກໍເອົາລົດເພິ່ນໄປໄດ້ຢູ່ ຕອນເພິ່ນເລີກຕະຫຼາດ.
ก็ค่ำแล้วเนาะ
ແມ່ນ ແຕ່ກໍບໍ່ຢາກໄປຕອນຄ່ຳ ຢ້ານ.
ຢ້ານເນາະ ກັບອີกอย่างก็สมัยนี้ มีแต่ว่าไปส่งตอน
ຕອນເວັນ.
เพิ่นเลิกโรงงานเนาะ
ແມ່ນ.
เพิ่นเลิกโรงจักรโรงงาน แล้วก็พากันไปส่ง มีแต่ว่าออกมาเปิดใจครั้งนี้ก็คือแบบว่าไม่ได้จำกัดอายุเนาะ
ແມ່ນ.
ก็คือรับได้หมดทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ หน้าตาของเพิ่นสูงกำดำเต้ได้ซะ.
ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບໜ້າຕາ ກ່ຽວກັບໃຈ.
เออ ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตา เกี่ยวกับใจ
ແມ່ນ.
ถ้าจริงใจแล้วพร้อมแต่งหรือพร้อมคุยเนาะ
ພ້ອມຄຸຍ.
โดยก็ออกมาเปิดใจครั้งนี้ก็คือไม่มีเบลอลายเนาะ ก็มีว่าได้ว่าเปิดใจมาแล้วได้คนคุยเพราะว่ามีแฟนแล้ว
ຍັງບໍ່ມີໃຜລົມ.
เออ ก็คือโสดเนาะ
ຄຸຍ ແມ່ນ.
โดยก็มีแต่ว่าทางเอ้ยจบคลิปหรือว่า เนาะก็จะได้แจกให้เพิ่นช่องทางให้เพิ่นนั่นแหละ
ໂດຍ.
โดยถ้าฮักจริงจังทักมาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้องเพิ่นก็พร้อมเบิดทุกอย่างเนาะ พร้อมจะไปหาเงินพร้อมแล้วก็พร้อมถ้าว่ามีคนสร้างคนซาก็อย่าเอามาเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะพอได้พาแม่ไปตลาดหรือว่าเป็นแม่เนาะให้แม่อยู่เฮือนทางเจ้าก็สู้ต่อเนาะน้องหลานเนาะ ทางเอ้ยเป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อ
โดย
คือสมหวังกับด้านความฮักเนาะ
โดย
มีปล่อยให้หลุดมือเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> เอาให้ได้เด้อ มีแต่ว่าไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า เอ้ยจะมาอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อน้องลาเด้อ